รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรรหาธรรม ดิฉันนางสาวถุงผ้าอนุรักษ์โลก
และดิฉันนางสาวเม็ดโฟมสุดสร้างสรรค์
วันนี้เราจะมาพูดถึงหลักการ Zero Waste ที่เกี่ยวข้องกับ Circular Economy ค่ะ
แล้วหลักการ Zero Waste คืออะไรเหรอคะคุณถุงผ้า
ค่ะ คือแนวทางการลดขยะให้เหลือศูนย์ หรือลดจำนวนขยะต่อคนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อเป็นการหยุดปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นค่ะ
คุณถุงผ้าพอจะยกตัวอย่างหลักการ Zero Waste ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แต่ดิฉันจะขอส่งต่อหน้าที่นี้ให้กับคุณนักข่าวภาคสนามนะคะ
ตอนนี้อยู่กับ CEO บริษัทเครื่องสำอางสวยช่วยโลก คุณพลาสติกลอยคลอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพลาสติกช่วยอธิบายเกี่ยวกับบริษัทเครื่องสำอางสวยช่วยโลกให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ว่าเกี่ยวข้องกับหลักการ Zero Waste อย่างไรคะ
ได้แน่นอนครับ ทางบริษัทของเรานะครับ ได้นำเม็ดพลาสติกมาจากขยะพลาสติกนะครับนำมาแปรรูปเป็นบรรจุภัณฑ์สินค้าของทางบริษัทของเรานะครับ ซึ่งเม็ดพลาสติกประเภทนี้คือ Nutrient Metabolism ประเภทสีฟ้านะครับ คือสินค้าที่ใช้แล้วไม่หมดไปนั่นเองครับ
ค่ะ แล้วแบบนี้ยังถือว่าเป็นหลักการ Zero Waste อยู่หรือเปล่าคะ
เป็นแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะทางบริษัทของเรานะครับ มีนโยบายตอบแทนลูกค้านั่นก็คือ เมื่อลูกค้านะครับนำบรรจุภัณฑ์ที่ใช้แล้วนะครับนำมาแลกกับทางบริษัทนะครับ ทางบริษัทก็จะให้แต้มนะครับ แต้มเหล่านี้ก็สามารถนำไปแลกเป็นผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทของเราได้ครับ และบรรจุภัณฑ์นี้นะครับที่ลูกค้านำมาแลกนะครับ ทางบริษัทของเรานะครับ ก็จะนำไปรีไซเคิลต่อไปครับผม
ค่ะ วันนี้ขอขอบคุณคุณพลาสติกลอยคลองสำหรับข้อมูลด้วยนะคะ ดิฉันขอส่งหน้าที่ต่อให้กับคุณถุงผ้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณเม็ดโฟมคะ
คะ
ทราบไหมคะว่าบริษัทเครื่องสำอางของคุณพลาสติก นอกจากจะเกี่ยวข้องกับหลักการ Zero Waste แล้ว ยังเกี่ยวข้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติด้วยนะคะ
ยังไงเหรอคะ
จากการสัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้ ดิฉันสรุปได้ว่ามีทั้งหมด 3 หลักการด้วยกันค่ะ คือหลักการที่ 8 การทำงานที่มีคุณค่า และเศรษฐกิจที่เติบโต หลักการที่ 9 อุตสาหกรรม นวัตกรรม โครงสร้างพื้นฐาน และหลักการที่ 12 การผลิตและบริโภคที่รับผิดชอบค่ะ
ถือเป็นตัวอย่างธุรกิจที่น่าชื่นชมมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการสรรหาธรรมแล้ว พวกเราสองคนขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ